อ๋อนะครับท่านผู้ชมนี่วัวชุดหนึ่งของทีมงานนี้นะครับเป็นวัว ที่ก็อายุก็ประมาณ2 ขวบเลยเนาะ
ได้สองขวบฟ้าแล้วพี่ตัวนี้
2 ขวบกว่าก็จะดันขึ้นมาเป็นรุ่นกลางเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็พวกสนามซ้อมยังมาสนามซ้อมพวกนี้
ใช่พี่แต่เรียนจริงก็เล่นแล้วครับ
ยิงกันเล่นแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่หัวเล็กๆอะนะที่รับกันมา
เออ เออ อืม
มีของตั้มเขา
เนอะ
ของเล็กในทีมงานอะ
เออ
ตัวนี้นะ
อืม นี่ใช่ไหม
ใช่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 พี่ ไม่จับไปหรอก เดี๋ยวมันปิด
โอ้ นี่ครับโบราณอีกชุดหนึ่งนะครับของทีมงาน จิ้มตูน นะครับก้านแดงครับ ตัวนี้
แซ่บ
แสนแสบครับ
แสนแสบนี่เป็นวัวของใครตัวนี้
ของนี่เขาครับของพระ
ของพระใช่ไหม
เขาบวชอยู่ตอนนี้
อ๋อ
ใช่
เป็นไง
พวก
เรา
เราน่าจะเป็น มอเตอร์อะไรพวกนี้
นี่ก็ได้มานานนี่ตัวนี้
นานแล้วครับ
อ๋อ
ตัวนี้นานแล้ว
นี่ก็ชุดสองใช่ไหม
ในชุดเนี่ยวัวเนี่ยมันมีเนี่ยวัวชุดแรกทั้งนั้นเลยครับที่อยู่เนี่ย
เหรอ เหรอ
ใช่ แล้วก็มีที่นั่ง บางตัวมาในตัวอะไรพวกนี้
ตัวนี้บาทไหนตัวนี้
ปานอกได้ก็ได้ทุกบายเลยตัวนี้
เออได้ทุกบาทเหมือนกัน
ครับ
ผลงานเป็นไงมั้ง
ก็ดี ดี
ดีเลยใช่ไหม
ใช่ แข็งแรงเลย
สนามล่าสุดนี่
200 ไฟ
200 กว่า
ใช่เขาตัวไหน
เดี๋ยวใส่ข้างในใช่ไหม อ๋อ นี่ก็อายุน่าจะเยอะแล้วตัวนี้เนาะ
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่เลย
ใช่
แต่ตัวก็โตเนาะ
ครับ
ดูตัวก็โตมากเลย
เอาตัวไหนไว้ช่วย
คุณนายก็น่าจะโอเคนะ
ครับ
แขนแสบนะครับเอาตัวต่อไป
กระดูล็อก
วันนี้ไปดูล็อกครับ
ชอบ
ตัวหน้าเนี่ยครับเป็นวัว ของใครครับตัวนี้
ของพี่นะครับ
อ๋อของพนีเหมือนกันเนาะ นี่ก็บาร์
แล้วครับ
กี่ไฟ
ตอนนี้ไว้เรื่องเราจะถึงให้พี่ชนะนะ
เหรอ
ครับ เป็นน้องพี่เป็น โอ้
สนามล่าสุดนี่เป็นคาน
ล่าสุดสองขา 219 รอบ
ใส่คานนะเนาะ 219 รอบอ๋อที่ว่าชนะตัวนั้นนะที่ว่าบาลองไอ้ตัว
ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่
ไอ้อะไรนะไอ้
จริงๆครับ
ดาวสมบูรณ์ดาวสมบูรณ์
ที่บอกอยู่แล้วใช่ไหม
ตัวต่อไป
บอลเจ็ดหนึ่ง
ตัวต่อไปนี่ดอกเจ็ดหนึ่ง
ครับตัวนี้บอล
บานอก
ครับ
เป็นไงผลงานครับตัวนี้
ตัวนี้ผูกมาต้นปีที่เล่นนะ เที่ยวนึงพี่แต่ลองเจ็ดหนึ่งนะ ก็เลยมา ใช่แต่ยังไม่ได้ผูกเลยเพราะมันเจ็บ
อ๋อตัวนี้เขาหาอย่างตัวนี้
ใช่แล้วพี่ เรามีชื่อเหมือนกัน
มีคิวอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับตัวต่อไป
มาสีนี้นะครับ
นี่นะ
ใช่ครับ
มาสีเงิน
ใช่
โอ้ มาสีเงินนี่เป็นไงบัวบาไหนตัวนี้
บาสามพี่
บาสาม
บาหลองข้างนอกก็ได้
ผูกนอกได้
ใช่แต่บาที่ตั้งบาเอกคือบาสาม
บาสามใช่ไหม
ใช่ครับ
มาสีเงิน กี่เขาเล่นกี่ไฟแล้วตัวนี้
ตอนนี้219รอบภูเขาตลอดนะที่33
เหรอ
60 80ภูเขาตลอด
อ๋อที่ว่าไอ้
คาดไม่ได้ตรงนี้บาสาม
อ๋อ
เขาตั้งชุด
ด่างสมบูรณ์ก็มานี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อนี่ที่ว่าประกบกันเนี่ยตัวนี้ใช่ไหม
ใช่แต่ตัวนี้เก่ง
อ๋อ โอ้โหเนาะบ่าสามอาชีพ
ครับ
มีคนให้ไหมตัวนี้
ตัวนี้ให้อยู่ หลักสามฟ้าพี่ จริงๆแล้ว
ว่าอายุดูอายุเขาไม่จะทางกันไม่เยอะนะ
ไล่เลี่ยกันหมดเลย ใช่
โอ้เนาะ โอเคครับตัวนี้อ่ะ ตัวโน้
กำไรครับ
ชื่ออะไรนะ
กำไร
กำไร
ครับ
บาไหนตัวโน้
ตัวนี้พวกนอกก็ได้
ผูกนอกได้
ใช่พี่พวกนอกดีครับ ตัวนี้ว่าจะผูกละ
เขาถนัดบาไหนตัวนี้
บานอกดีพี่
ถนัดบานอกเลยนะ
ครับ
บาสนามจริงนี่กี่ครั้งละ
ยังพี่ยัง
ยังสนามซ้อมเก่งเลยใช่ไหม
ใช่พวกดี
อายุไม่เยอะแล้วมั้งตัวนี้
ไม่เยอะเท่าไหร่พี่ มัน
บัวยังหนุ่มอยู่เนาะยังเขายังไม่เยอะเท่าไหร่
ใช่ ไม่ได้ไล่ที่กันไม่ค่อย ครับ
ก็ตรงนี้ก็มีประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับไม่เหมือนกัน
ประมาณนี้เนาะ ครับก็ถือว่าเป็นวัวของอานีใช่ไหมทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่พี่ใช่ครับ
เดี๋ยวท่านบวชเดี๋ยวก็สึกเนาะ
ใช่แล้วสึกแล้ว
เดี๋ยวก็สึก ก็อยู่ในทีมงานด้วยกันนะเนาะ
ใช่ครับ
มีตัวไหนอยู่
ไม่มีนะครับ
ประมาณนี้เนาะ
ตรงนี้มีที่ตลาดอีกสองตัว
อ๋อนี่อยู่ที่ตลาดเนาะ
ใช่มันไกล ที่หลังค่อนข้างนะครับ
ครับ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  ก็ประมาณนี้ก็ อย่างที่บอกมีวัวลาน รุ่นกลางมีเยอะเนาะ
ครับ
ครับครับ นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ก็ให้ทางทีมงานนะครับของ เสี่ยจิ้มนะครับ แล้วก็เสี่ยตูนเสี่ยเดีย นะครับพาชมวัวลานพาชมแม่เหล่าวัวลาน ซึ่งแม่เหล่าวัวลานอย่างที่บอกนะครับเป็นเหล่าของลุงยูนเนาะแรกๆเลยเหล่าลุงยูนแล้วก็เปลี่ยนเป็นเหล่าลุงไม้ซึ่งเป็นพ่อของตูนเนาะ ของเดียโทษทีเรียกพ่อของเดียนะครับก็เป็นเหล่าอีกเหล่าหนึ่งนะครับที่ ทราบว่าคือทางเจ้าของเราก็ไม่ได้พูดอะไรมากคือไม่ได้โปรโมทอะพูดง่ายเนาะ คนที่ สนใจก็จะตามจากวัวที่
ตามมาเองตามมาเองครับ
ตามมาเองอะตามวัวที่ไปแข่งแล้วก็ว่าวัวมาจากไหน
ครับ
ก็ตามมาหาที่บ้านนะพูดง่ายๆจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็พาชมวัวลานซึ่งวัวลานก็มีเกือบมี2ชุดเนาะ
ใช่สองชุดครับ
ก็เกือบ20กว่าตัว
ครับ
นะก็มีตัวเด่นหลายตัวก็มีวัวของลุงผู้ใหญ่รวมนะไอ้จางสมบูรณ์
ครับ
แล้วก็ มีตัวไหนอีกที่ว่าเก่งไอ้จุ
ครับ
ดมงคล
ครับ
นี่ก็เก่งแล้วก็เป็นวัวของทีมงานตัวไหนอีกนอกจากจุดมงคลก็มีตัวไหนเนี่ยตัวไอ้
10,000ครับ
สิบเบิร์นเนี่ยสิบเบิร์นนี่ลืมไม่ได้ตัวนี้
ครับ
ตัวไหนอีก
จุดนักเลงครับ
จุดนักเลงนะครับก็หลายตัวด้วยกันที่มีผลงานนะครับก็ฝากทุกท่านติดตามผลงานซึ่งผลงานของทีมงานนี้ทุกท่านก็รู้น่าจะรู้ดีแล้ว
ครับ
นะน่าจะรู้อยู่แล้วว่า มีผลงานนะครับตรงนี้ แล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อย่างที่บอกอย่างที่ท่านผู้ชมทราบแล้วคือว่าบาลองนี่เลือกได้เลย
ครับ
นะคู่แข่งนี่สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาตัวไหน
ครับ
นะครับ ไปคือทางทีมงานไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกเป้าเพื่อไง
ให้ ไม่ล็อกเป้าพี่ให้บานออกเขาตัวเท่าบาลองผม
เลือกได้เลย
ใช่พี่
6-7 ตัวเนี่ย
ครับ เล่นตามคิวกันเลยครับ
เลือกตามคิวได้เลยชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะครับแล้วก็
ใช่ ครับ
สุดท้ายนี้ ทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยนะครับขอขอบคุณเสี่ยจิ้มเสี่ยโตแล้วก็เสี่ยเดียแล้วก็ทีมงานคุณลุงผู้ใหญ่ร่วมนะครับทุกคน ที่มานั่งพูดคุยแล้วก็ให้ทางช่องมาถ่ายทำวิดีโอในครั้งนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ